ชาเดี๋ยวเราไปกันไป
เดินทางดีๆนะสองคน
จริงด้วยนะ raptor เยอะไปหมดเลยนะ โอ้โหทำไมที่นี่ raptor เยอะจัง โอ้สไปโนซอรัสก็มีโอ้โห ไทแรนโนก็มีโอ้โห ไทแรนโนซอรัสเล็กมีไข่ด้วยนะเห็นป่ะ เห็นไข่ป่ะเห็นลูกมันป่ะ ลูกมันตัวเล็กไหม เออ อ่ะณชาอยากได้ไข่มันไหม อยากได้นะโอเคณชาไปหยิบมาเร็วใส่กระเป๋า เนี่ย
ไดโนเสาร์อยู่
มันกำลังเผลออยู่มันไม่เห็นหรอก ไป อ่ะณชามันกำลังเผลออยู่เร็วณชาไปจับไข่มันเร็ว ฮึบเอาใส่กระเป๋ามาเลยนะใส่กระเป๋ามาแล้วใช่ไหม อ๋อใส่กระเป๋ามาแล้วไปไปรีบไปแล้วได้ไข่ไดโนเสาร์มาแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยงที่บ้านนะ ได้ไข่ไดโนเสาร์ทีเล็กมานะเดี๋ยวเราไปเลี้ยงที่บ้านกันโอเคไหม โอเคไป
วิ่งแล้ว วิ่ง เร็วเร็วเร็วมันจะไล่ทันแล้วแม่บอกแล้วอย่าเข้าไปลึกเร็วเร็ว โอ้โห เป็นยังไงล่ะ
แม่ เมื่อกี้ณชาขโมยไข่ไดโนเสาร์มา
โอ้
ขโมยมาใช่ไหม เดี๋ยว มันเลยวิ่งตามมามันพ่นไฟใส่ด้วยใช่ไหม โอเค ไปได้ไข่ไดโนเสาร์กลับบ้านดีกว่าไปบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบายเร็ว โอ้โหพอรู้แล้วแล้วบิดมองอะไร ทำไมไดโนเสาร์มาที่นี่ได้ลูก ณชา ทำไมไดโนเสาร์มาที่นี่ล่ะ ฮะ นี่มันตามมาจากสวนนงนุชเนี่ยไดโนเสาร์ตัวนี้ ฮะ มันตามมาได้ไงอ่ะ เนี่ยทีเล็กอ่ะ เนี่ยทีเล็กมันร้องอยู่ข้างบนเนี้ยมันตามมาได้ยังไง บอกพ่อก่อนสิมันตามมาได้ยังไง เมื่อวานณชาเอาไข่ทีเล็กมาไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม แม่มันมาตามลูกเขาอะ ยังไงดีอะ มันมาตามมันนั่นน่ะ อ๋อ มันมองหาไข่มันใหญ่เลยอะ ทำไงดีอะพ่อว่าเดี๋ยวมันทำลายที่เนี่ยพังแน่เลยอะ
น้องจะดับไฟเรียกไว้นะ
เออณชาจับมาเมื่อวานพ่อเห็นอยู่อะที่จากสวนนงนุชอะไปก่อนดีกว่าเร็ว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 วิ่งมาเร็ว เออหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนทีเล็กมันตามณชามาอีกแล้วนั่น ใช่เปล่า เราต้องไปหาไข่คืนไข่อยู่ไหนอะ
เอาดู
ในกระเป๋าหรือเปล่า
ไดโนเส ใช่ค่ะ
นั่นแหละมันอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่าไข่อะ
ไม่อยู่แล้ว
แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ
มันอยู่ ที่รถ
อยู่ที่รถใช่ไหม เราไม่มีไข่ด้วยเนี่ยมันตามหาไข่เนี่ยแม่ทีเล็กมันตามหาไข่ที่ณชาเอามา พอว่าแล้วเห็นไหมล่ะไม่น่าไปหยิบมาเลยอะ โอ้ยมันวิ่งมาแล้วอะ วิ่งมาแล้วอ๋อโอ้ยมันวิ่งมาแล้วณชามันวิ่งมาแล้ว พ่อไปก่อนแล้วณชาไปยังก็วิ่งมาก่อนแล้ว